เฮ้ยหลุดเหรอพี่
หลุดแล้วเหรอ
ทำไมไม่ดิ้น
หลุดแล้ว
โอ้โห เรียบร้อยแล้วเนอะเมื่อกี้ฟองฟอดตรงนั้นอ่ะ
เรียบร้อยฟองแล้ว
อยู่อยู่นักนักอยู่
ฮะ
ใช่ไหม
อุ้ยมันต้องกระตุกแล้ว
เดี๋ยวนะผมขึ้นไปข้างบนเหมือนมันเหนื่อย เหมือนมันเหนื่อย เหมือนมันเหนื่อย เหมือนมันเหนื่อย
เฮ้ยยังอยู่
อยู่อยู่อยู่
ยังอยู่
ไปแล้วไปแล้วนู่น
ครับตอนนี้ล่าชะโดอยู่นะครับ
เหมือนมันเหนื่อย เหมือนมันเหนื่อยพี่ไม่ได้พี่ค่ะ
ล่าชะโดนะครับ ตอนนี้จะซ้ำไม่ซ้ำ
เฮ้ยไปละไปละไปละเฮ้ยอย่าพักอย่าพัก
พัน
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงปล่อยปล่อย
ปล่อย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 
ขาด
ฮะ
ขาดเหรอ
ยัง
พี่พันอยู่ในนู้นพี่
พันอยู่ไม่ได้ดิ พันต้องลงดิ
ไปข้างในแล้ว ไปข้างในแล้ว
นู่นปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อย
พันสายพันสาย
มองไม่เห็นด้วย
ไปทางไหนแล้วพี่
ยัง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 ไม่ขึ้นเอาหน้าจอโทรศัพท์ไม่มืดกัน
นู่นไปแล้ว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 ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่าพลิกอย่าพลิกอุ้ยพันไหมมัน
มันไม่ขึ้นเหนือน้ำมาตอนเนี้ย
ไม่รู้มันโดนตรงไหนไงผมไม่กล้าดึงสวนไงโอ้พันมั่วทั่วหมดเลย
ยังตึงอยู่
ไปทางกิ่งไม้เลยมึงทีนี้
เออลากไปลากไปนู่นนู่นถึงนู่นแล้วนู่น
อยู่นี่อยู่นี่ มันไม่ขึ้นไง มันไม่ขึ้นหายใจ
มองไม่เห็น
โอ้ยพันหมดเลยพี่สายพี่อี
ช่างมันช่างมันไปเอาไปถึงโน่นแล้วฟองไปถึงโน่นแล้ว
ถ้าโทรศัพท์ทำไมหน้าหน้าจอมืดอยู่
มันลาย
มืดตึ๊บไปมองไม่เห็นภาพวิดีโอ
มันแสงเนาะ
อยู่ไหมเนี่ยพี่
อยู่อยู่
ยังอยู่
โอ้ยอึดแท้
เมื่อกี้มันเหมือนเบาๆอ่ะ
มันนานไง มันที่มันพา มันค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า ทีนี้แหละในหญ้านี่แหละมันจะหลบ
แล้วมันพันกิ่งไม้ใหญ่เนี่ยเฮ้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 ย
เดี๋ยวไปชนไอ้โง่เอง แต่มันจะพันตออะ
ผมกลัวพันโครงหญ้าเนี่ยพี่ พันแล้ว
โน่นโน่นโน่นอยู่ในอยู่ในกอหญ้าแล้วโน่นโน่น
พันแล้ว
พันแล้วพี่ เข้าข้างในไหม
บีนะเข้าไปเลย
เดี๋ยวที่ตักก่อน
พี่มาก่อน
ฮะ
พี่มาเอาที่ตักมาเลยเร็วอยู่ไหมเฮ้ยสายอยู่ไหน
อุ้มอุ้ม
ผมบุบบับบุบบับอยู่เนี่ย
เออ
ระวังไอ้นั่นนะระวังลูกดอกระวังลูกดอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดือ
พันลูกดอกพันลูกดอกพี่มาพี่เร็วๆเร็วๆผมจับตัวไว้แล้วสวิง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 ตักสวิงตัก
ตัดยังไง
นี่อยู่ในมือผม เจอตัวแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนั่นแหละรอนั่นแหละ
ปอด
โอ้สุดยอด
โอ้โดนลูกดอกเขาถักๆมาทีนึงเนี่ย ดูดิ
นี่ครับ มือช้อน นี่มือลุยครับนี่มือลุย
มือยิงครับมือยิง
โอ้สำเร็จครับสำเร็จเฝ้าอยู่ครับ
วันนี้สำเร็จ โอ้โห ดีนะผมปล่อยเชือก ถ้าไม่ปล่อยเชือกนี่ขาด
ยอด
ดูฝ่ามือนะครับ
ใหญ่กว่าวันนั้นเนาะพี่เนาะ
ห้าขึ้นครับดูนี่ โอเคครับสวัสดีครับ